น่ากินไหมผัดถั่วงอกหมูสามชั้น ใจเราเองจ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาผัดถั่วงอกด้วยจ้ะ สไตล์ฉันเองนี่แหละสิ่งแรกก็สิเอาหมูสาม ชั้นนะจ้ะ ไปเคี่ยวก่อน ไม่ต้องใส่น้ำมันนะจ้ะ เราจะให้มันกรอบๆสักหน่อย โอ้ยฮ้อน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 อากาศฮ้อน มาใส่น้ำมันด้วยจ้ะ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ลงไปจ้ะ ที่ต้มจะว่ามันแห้ง แห้งเสร็จ เขาก็สิ มาจัดการ ให้หมูมันกรอบเลยจ้ะ ถ้าเขาสิเอาหมูสามสันแบบนี้นะมาผัดก็ถั่วงอกนะ แบบบ่ต้องมาเคี่ยวแบบนี้นะ ฝานบางๆจ้ะก็ผัดได้ แต่ถ้ามัน ฝานชิ้นใหญ่เกินไปเราก็อยากได้ แบบกรอบๆจ้ะ โอเคจ้าตอนนี้ก็จะมาผัดถั่วงอกกันด้วยจ้ะตอนแรกก็ว่าสิให้หมูสามสันเนาะ ให้มันกรอบมันเหลือง บ่ไหวจ้ะ สงสารฟันตัวเอง กระเทียมลงไปจ้ะ เอาขึ้นเลยเนี่ย ต้มให้มันสุกๆให้มันเปื่อย เคี่ยวมันสุกๆให้มันเปื่อยให้ หนังหมู มันก็จะมีเหลืองนิดๆหน่อยๆก็ ไม่เป็นไร เราก็จะมาผัด เพราะผัดเพราะอย่างหมูว่าจ้ะ จะได้ของจะได้ถั่วงอก อันนี้เป็นกระเทียม ปลูกในสวนนะจ๊ะเด้อ บ่แก่ดอก มีบ่กี่หัวดอกอีกจักหน่อยก็ซื้อเขากินคือเก่า แค่ หมูสามชั้นลง ตอนแรกก็ว่าสิ ให้มันเกรียมๆอยู่เลยจ้ะ หนังกรอบๆคิดไปคิดมา ฟันตัวเองไม่ดี เอาแค่ว่าให้หนังหมูนี่เนาะมันนิ่ม ก็อร่อยแล้วจ้ะก็ใช้ได้ แบบฉบับเราเองนี่แหละ เป็นเอ็ดเลดเลยของพวกนี้ นะ ก็สิเป็นตัวงอกเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ก็เป็นถั่วงอกพ่อเองนี่แหละจ้ะถ้าเอาแช่ตู้ เย็นเอาไว้นั่น ไป งอกกับสิง้อมพะล่าม สิกินบ่แซ่บบ่อร่อย เครื่องปรุงนี้จะไม่มีอะไรเยอะ เอารสดีทั้งกระปุกนี่แหละ ใส่หลายบ่ได้เด้ รสดี นี่ จนว่างอกแข็งหมด แล้วก็ ซีอิ๊วขาวจะบัดนี้ ก็ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้กินแต่ ผัดถั่วงอกเนาะ เราก็จะ คน พริกป่นพริกป่น พริกตาแดงของเราเนี่ยแหละจ้ะอันนี้เป็นน้ำตาลนะจ๊ะเด้อ ประมาณนี้เลยจ้ะ คลิปนี้วัฒนได้สต็อปเลยสักอย่างหนึ่ง ผัดแค่เราอยากจะกิน โอเคมันจะมีของเหลือเนาะ ใส่เข้าไปเลย ไม่มีผิดกฎหมาย อร่อยตั้งหาก ผัดตามสไตล์ห้านี่แหละ เลนหนี อร่อยแล้วจ้ะเอ๊ะมันหวานเกินไปเนาะใส่น้ำตาลเยอะ เกินไปแล้ว โอเคจ้ะก็ประมาณนี้ก็ ใช้ได้แล้วผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอกแบบตามใจเราเอง มีหยังก็เฮ็ดเฮ็ดไปไงมันเสียของกินได้ทั้งนั้นแหละ กินน่ะกินแล้วอร่อยก็ถือว่าใช้ได้ โอเคเราจะตักใส่จานแล้วจ้ะ โอเคจ้าผัดถั่วงอก ออกจากเตาร้อนๆตามสไตล์ฉันเองเลยจ้ะ ก็จะกินข้าวนี่ก็ คนลาบพริกผงคือเก่าเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้าได้จ้ะสวัสดีจ้ะ